สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพื่อน นี่นะคะเพื่อนๆมาดูนะคะนี่นะคะ หมูอบของ Bai Buriram นะคะนี่นะเป็นอันขาหมูพี่น้องขาหมูแต่ขาไม่ใหญ่นะ เราบั้งเป็นสี่ชิ้นเลยพี่น้องนี่เนาะ อันมกอ่ะอบนะคะเนาะ อบในอาเว่นนะคะแต่เราต้มก่อนนะคะหมูนี่เราต้มแล้วนะคะเพื่อนแล้วเราแค่มาอบให้มันเหลืองเองเพื่อนนี่นะ เบิ้งน่ากินบ่น่ากินบ่พี่น้องนะคะ เห็นบ่เห็นบ่นี่นะวันนี้เราจะกินกับ ส้มตำนะคะเนาะ หมูอบนี่นะคะขาหมูอบนะคะเพื่อนหรือว่าเขาเรียกว่า ขาหมูเยอรมันนะเพื่อน อบไม่ถึงกับไหม้มากนะเพื่อนพี่ไปชอบแบบนี้นะ ชอบไม่ถึงกับ กรอบไม่ชอบถึงกับกรอบจนแห้งนะมันแข็งพี่น้อง ก็เลยเอาลักษณะนี้นะคะเพื่อนแซ่บคือเก้านะคะ นี่เนาะเห็นบ่เห็นบ่ ใครไม่มีอะไรกินเนาะพี่น้องนี่นะกินกับข้าวเหนียวก็ได้นะคะแต่ว่าพี่ปายจะกินกับส้มตำบักฮุงเด้พี่นี่ กะอันแซ่บคือเก้านะคะ ตำบักฮุงแล้วก็มีผัดหมี่นะคะมี ผัดหมี่ มีเหล้านะพี่น้องก็ยังมีเหลืออยู่เนาะผัดหมี่ลาวเอามาจากบ้านเพื่อนเมื่อวานเนาะ ยังเหลืออยู่ก็เลยเราจะกินกับขาหมูเยอรมันนะคะ <laughs> ขาหมูเยอรมันนะคะแต่อันซวยบุรีรัมย์เฮ็ดเด้พี่น้องนะคะกะแซ่บโพดโผมะโมมะแตงนะคะกินกับบักตำบักฮุงนะพี่น้องเอ้ยนะคะผู้ใดบ่มีหยังกินนะคะฟ้าวมาเด้อนะคะ เดี๋ยวมันสิหมดเด้พ่อใหญ่ยศนะคะนี่นะนี่นะแซ่บแซ่บเด้แต่ว่าหมูน่ะเราต้มนะต้มสุกแล้วเพื่อนหมูนี่ต้มไปประมาณ40กว่านาทีนั่นเพื่อนนะ หมูน่ะสุกแล้วเพื่อน แล้วก็อบถึงไม่เหลืองแต่ก็ถึงไม่แห้งมากแต่ก็สุกนะคะ confirm ได้เลยว่าสุกแน่นอนนะคะเดี๋ยวเรามากินกันเลยนะคะเพื่อน